รายงานบูมเบิร์กล่าสุดครับ ตลาดทุนเละเทะมากนะครับ ล่าสุดเนี่ยนักลงทุนไม่มีความเชื่อมั่นกับสถานการณ์ล่าสุดของโดนัลด์ Trump เลย ถึงโดนัลด์ Trump จะบอกว่า make America great again เดี๋ยวเราจะมีเงินใช้จ่ายมากมายนะฮะเขาเก็บพูดอย่างนี้นะแกมีเงินใช้จ่ายเป็น billions of billions of dollar แล้วก็ ไม่เอาไว้ว่าเงินมันเยอะจนไม่รู้จะไปใช้ที่ไหนอะนะครับโอ้โหขนาดนั้นเลยนะโดนัลด์ Trump คิดว่าทุกคนในอเมริกาจะร่ำรวยอะไรขนาดนั้นเลยนะฮะผมก็ไม่แน่ใจเพื่อนๆที่ฟังอยู่เป็นไงบ้างโดยเฉพาะยิ่ง FC ที่อยู่ที่อเมริกานะฮะเราจะร่ำรวยกันขนาดนั้นไหมนะบอกว่าตอนนี้ขอแค่ ของอย่าแพงมากกว่านี้กูจะตายอยู่แล้วนะช็อก <laughs> NASDAQ ครับโอ้โหตกมันแบบสุดยอดเลยนะ 4% แล้วก็หลายๆตัวเนี่ยก็ตกลงยับยับเมื่อกี้ที่เราเปิดให้ดูนะฮะ bond yield เองก็ไม่ดีนะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยนักการลงทุนตัวอื่นๆเองก็ถอยหมดนะครับเนี่ยปักหัวปักหัวปักหัวหมดนะครับก็มีการดึงเงินออกจากตลาดทุนนะ speculate กันไปหมดเลยสิ่งที่ speculate กันมาสมัยคุณไบเดนเนี่ยก็โดนเอาออกนะครับโดยเฉพาะยิ่ง Tesla ครับ ตกลงมาแล้วกว่า 15% นะฮะค่อนข้างหนักอยู่พอสมควรนะฮะ NASDAQ เองเนี่ย 3.8% เห็นปะทั้งหมดทั้งมวลก็มาจากนโยบายคุณโดนัลด์ Trump แหละที่ทุกอย่างดูเหมือนจะไม่ค่อยโสภาสักเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่ขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นอันนี้มากกว่า driving down you mean short term ครับ short term treasury เนี่ยกลับกลายเป็นสิ่งที่กับ rally นะครับกลับกลายเป็นสิ่งที่ตอนนี้ตลาดหนีกันไปหมดนะครับคือเอาเงินออกจากตลาดหุ้น แล้วหนีไปที่ short term ประมาณสัก 2 ปีนะไอ้บอนด์2ปีของสหรัฐอเมริกาพันธบัตรนะฮะก็ แต่ยาวกว่านั้นก็ไม่เอานะตอนนี้เขาหนีกันไปตรงนั้นทันก็ปรากฏว่าแรลลี่เลยนะ2ปี